เช่นเหรียญนี้นะคะเหรียญรัชกาลที่5ตราแผ่นดินนะคะก็เป็นเหรียญเนื้อเงินเก็บแบบนี้ค่ะ ไม่มีทางขาดทุนแน่นอนเลย นะคะทุกคนเนี่ยป้านาถเอาตัวอย่างมาให้ดูได้เลยพูดคุยกันนะคะเก็บเหรียญค่ะวิธีการเก็บเหรียญที่จะไม่ให้ขาดทุนนะคะมีแต่กำไรอย่างเดียวเลยคือเก็บแบบนี้ ดูสิ เหรียญ50สตางค์นะคะปกตินะคะ2493ใช่ไหมคะเหรียญพศ2493เหรียญที่เขาเก็บนี่ก็เป็นเหรียญพิเศษนะคะคือตัวหนังสือหนาเห็นไหมคะเอ๊ะเอาอาหารอะไรมาชี้ให้ดู ตัวหนังสือตัวพิมพ์อะค่ะเห็นไหมคะ ตัวเลขเนี่ยค่ะตรงเนี้ยค่ะเนี่ยจะเป็นตัวหนาเห็นไหมคะ เนี่ย เก็บเหรียญแบบนี้ไม่มีโอกาสขาดทุนแน่นอนเลยเนี่ย เขาเก็บเป็นเหรียญพิเศษทั้งนั้นเลยเห็นไหมคะ ตัวหนังสือตัวพิมพ์หนาเหรียญนี้ ถ้าปกติถ้าสภาพนี้ขายได้ก็น่าจะประมาณ 200-300 บาทได้ค่ะเหรียญสวย ส่วนมากที่เจอจะไม่ค่อยเจอสวยๆแบบนี้เจอก็จะสึกจนแทบจะมองไม่เห็นแล้วอะไรประมาณนี้ มองไม่เห็นตัวหนังสือนะคะที่เจออันนี้ก็สวยค่ะถือว่าสวย ถือว่าใช้ได้เลยเหรียญนี้นะคะนั่นแหละค่ะประมาณอย่างน้อยก็คือมี200ขึ้นไปแน่นอน ไม่ต่ำกว่า200แน่นอน แล้วก็เหรียญ เหรียญที่เขาเก็บเป็นเหรียญพิเศษทั้งหมดเลยเป็นเหรียญที่หายากแม้กระทั่งเหรียญบาทเนี่ยเหรียญที่ระลึกเหรียญ1บาทอย่างเงี้ย อันนี้ก็จะเป็นเหรียญ ตัวติดผลิตน้อย1บาทเหรียญนี้ก็มูลค่าที่ป้านารับซื้อนะคะ15บาท เหรียญนี้เคยมีราคาสูงเกือบร้อยอ่ะเกือบถึง100บาทแต่ปัจจุบันนี้ซื้อขายกันอยู่หลักไม่ถึงร้อยค่ะที่ป้านารับซื้ออยู่15บาท แล้วก็เหรียญนี้อีกมาดูเหรียญนี้อีกเหรียญ20สตางค์ เป็นเหรียญเงินนะคะเหรียญ สตางค์รูที่ผลิตจากเนื้อเงินแท้ค่ะชนิดราคา25สตางค์นะคะเป็นสมัยรัชกาลที่8ค่ะเหรียญนี้พ.ศ. 2485ค่ะเหรียญเงินจะมีผลิตแค่2พ.ศ.ค่ะ2484กับ85ถ้าเป็นเหรียญ25 50ตังค์จะเป็น2484ค่ะอันนี้จะเป็น50สตางค์20สตางค์2485จะมี3ชนิดราคา มี5สตางค์10สตางค์และ20สตางค์เนี่ยค่ะมี3ชนิดราคาราคารับซื้อ5สตางค์40บาท10สตางค์40บาท แต่ถ้าเป็นเหรียญ20สตางค์จะเป็นเหรียญหายากมีราคานะคะเหรียญนี้จะรับซื้ออยู่ที่ประมาณ200บาท เนี่ยค่ะเขาเก็บเหรียญเห็นไหมคะจะมีพิเศษทั้งนั้นเลยเนี่ยอย่างเงี้ย2เหรียญเนี่ย ยังไม่ถึงบาทเลย50ตังค์กับ20ตังค์ยังไม่ถึงบาทเลย2เหรียญเนี่ย เห็นไหมคะขายได้เท่าไหร่ อย่างน้อยก็มี400อ่ะ ไม่ถึงบาท2เหรียญไม่ถึงบาทรวมกัน แล้วก็เหรียญนี้ปกติ เทียบให้ดูมีเหรียญปกติมาเหรียญนึงนี่เดี๋ยวให้เทียบให้ดูตรงช่วงตัวหนังสือ จะได้รู้ว่าแบบไหนหนา แบบไหนที่เรียกว่าหนา เห็นไหมคะ อันนี้เป็นหนังสือปกติเนี่ยค่ะ จะมีเป็นเส้นเดียวเนาะ อันนี้ปกตินะคะ ถ้าเป็นอันนี้เห็นไหมคะเหมือนจะมีสองเส้นคู่อ่ะเขาจะหนากว่า นะคะ ความหนา เขาผิดกันชัดเจนนะคะ แต่บางทีบางท่านไม่เคยดูไปดูเหรียญเดียวก็อาจจะไม่ชัดเจน ถ้าเอามาเทียบกันสองเหรียญอย่างเงี้ยจะเห็นความแตกต่างชัดเจน ลองดูนะคะ พูดถึง2493เขามีลูกเล่นให้เล่นอีกเยอะมากมายเลยนะ จะมีตัวหนังสือหนานะคะบล็อกนะบล็อกหนา แล้วก็จะมีสระอูมีหัว สระอูตรงภูมิพล เขาจะมีหัวเขาก็เล่นกันไปอีกแบบนึงแล้วก็บล็อกแตกโน่นนี่นั่นสระอูมีหัว สองเหรียญนี้ไม่มีนะคะ อันนี้ยกตัวอย่างให้ฟังว่าเป็นอีกแบบหนึ่งที่เขาเล่นกัน อันนี้จะเป็นเหรียญ ก็จะมีอันนี้อีกอะไรเนี่ย10 สตางค์โอ้10 สตางค์10 สตางค์ทองเหลือง10 สตางค์2493 10 สตางค์นี่เป็นตัวติดผลิตน้อยหายากนะคะ ของเหรียญ2493ปกติเคยซื้อขายกันเมื่อก่อนเหรียญหนึ่งอ่ะถึง200-300 บาทเลยนะคะถ้าสภาพนี้ แต่ปัจจุบันนี้ทุกสิ่งอย่างนะคะ ราคาจะลงมาหมดเลยประมาณ 3-4 เท่าตัวกับสมัยโน้นสมัยที่บูมบูมนะคะ ช่วงปี59 60อะไรประมาณนี้โอ้โหราคาเหรียญแบบ ขึ้นจนทุกคนซื้อเก็บกันหมดเลย หวังเก็งกำไร แต่พอถึงเวลาชั่วโมงนี้ ฝันสลายนะคะ ของป้านาถก็เก็บค่ะ เก็บไว้หวังที่จะมีกำไรไว้ซื้อขายขายไว้เก็บไว้ขายในวันข้างหน้า จะได้บวกกำไรได้ ปรากฏว่าซื้อไว้30 บาทนะตอนนี้ต้องขายออกมาออกต่ำกว่า10 บาทต้องยอม